สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เราอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้มาพบพ้อกับตำบักหุ่งมีพ่อครัวประจำตัว <laughs> ตำสู่กิน พ่อครัวสิใส่อิหยังแหน่มาเบิ่งกันเลยจ้ะ พอตำพริกแล้วเราก็ปรุง ปรุงแล้วจั่งใส่เส้น
ลมดีว่ะ ลมเย็นดี อยู่แถวกอหน่อไม้ น่ะบ่แม่นรถลุงบ่ไปทางพู้น <laughs> เบิ่งถุง ถุงผงชูรสก่อน เออ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่น้ำตาลบัดน่ะ
ตา
พอดีเลย ตำกินสวย โอ้ เป็นพ่อค้าได้อยู่ตั่วนี้ <laughs>
มันจำแซ่บอยู่
ก็ตำแซ่บหั้นล่ะ เป็นพ่อค้าได้อยู่ตั่ว
ยังกูใจยองคัดอยู่ ขึ้นไปเถียงกูต้องบ้านไอ้ไส้เด้น ว่าขายที่ขายท่านบ่ เท่เลย
จานก็ได้ ว่าแม่นกดบ่ได้กดถ่าย โอ้ยน้อ แล้วแล้วตำบักหุ่งแล้วแล้ว
ยาย
มีส้ม
กินข้าวเด้อ
โอ้ ส้มเนื้อบ่นุ้ย
อืม
อื้อหือ ป๊าด ส้มเนื้อ ใส่ใบตอง กินกันเลย